แต่อันนี้ก็เป็นเรื่องของการที่มองในแง่หนึ่งก็เป็นการส่งเสริม ทำให้เกิดความเข้มแข็งของชุมชนของท้องถิ่น ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีเป็นสามัคคีเป็นกุศล ว่าถึงชาติภูมิเนี่ย ความหมายก็ง่ายๆ ชาติภูมิก็แปลว่าที่เกิดนั่นเอง ที่เกิดแต่ว่าถ้าแปลให้ยาวไปหน่อย ภูมิ ภูมิเนี่ยก็แปลว่าแผ่นดิน เพราะฉะนั้นชาติภูมิก็แปลว่าแผ่นดินถิ่นเกิด ที่ว่าเป็นแผ่นดินถิ่นเกิดนี่ ในกรณีนี้ มอง ในขั้นหนึ่งเราก็มองว่าอ้อ ตลาดศรีประจันหรืออำเภอศรีประจันขยายออกไป แต่ว่ามองขยายออกไปชาติภูมิถิ่นเกิด ก็หมายถึงจังหวัดสุพรรณบุรีทั้งหมด แล้วมองกว้างออกไปอีกก็คือประเทศไทยทั้งหมด ประเทศไทยก็เป็นชาติภูมิเป็นถิ่นเกิด